สวัสดีครับ ผมอาจารย์โทจาก nine Expert นะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำฟีเจอร์ใหม่นะครับ คือ Canva เปิดตัว droptober นะครับ เป็นลูกเล่นฟีเจอร์ใหม่ๆนะครับ ในเดือนพฤศจิกายนถึงธันวาคมนี้นะครับทีนี้ถ้าใครตามข่าวตัว Canva นะครับ จะอัปเดตว่าล่าสุดเนี่ย Canva นะครับ ได้ไปซื้อเว็บไซต์ชื่อ leonardo.ai นะครับ เป็นเว็บไซต์ generate ภาพ AI เอ่อเบอร์ต้นๆเหมือนกันนะครับ เมื่อ Canva ซื้อมาแล้วนะครับ ล่าสุดในเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ Canva ได้เอาฟังก์ชัน generate ภาพ AI นะครับมาใส่ใน Canva แล้วนะครับ ชื่อว่า dreamlab เพราะฉะนั้นเพื่อนๆนะครับก็ลองเข้าเว็บไซต์ Canva นะครับ จะสังเกตว่ามีไอคอน Dream Lab เข้ามาแล้วนะครับ จากนั้นจะเห็นว่าเราจะให้เราพิมพ์ชุดคำสั่ง prompt นะครับ แล้วก็ generate ภาพได้เลยนะครับ โดยในเบื้องต้นอันนี้ข้อดีของเขาก็คือเขา support ภาษาไทยนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองสั่งเป็นภาษาไทยง่ายๆให้ดูนะครับ สร้างเป็นลูกฮิปโปแล้วกันนะครับลูกฮิปโปตัวน้อยนะครับ หัวโตด้วยติดปีกกำลังบินบนท้องฟ้านะครับ อย่างมีความสุขนะครับผมพิมพ์ประมาณนี้นะครับ ผมพิมพ์นะครับว่าลูกฮิปโปนะครับ ตัวน้อยหัวโตติดปีกกำลังบินบนท้องฟ้าอย่างมีความสุขนะครับ เป็นภาษาไทยนะครับ เดี๋ยวผมมาลอง generate ดูนะครับ ผมก็กด create จากนั้นนะครับเราจะได้รูปฮิปโปน่ารักนะครับ
โอ้ นี่มันเยี่ยมมากเลยนะเนี่ย
มาเป็นลายการ์ตูนนะครับอันนี้ผมเลือกเป็นแนวแบบ Pop Art นะครับ เราเลยจะได้ภาพการ์ตูนที่เป็นแนว Pop Art ด้วย ส่วนถ้าเกิดใครอยากได้แนวอื่นนะครับ สามารถที่จะเปลี่ยนตัวสไตล์ของภาพได้นะครับ เช่นอยากได้แนวภาพที่เป็น Creative เราก็เลือก Creative ได้ สามารถใช้ชุด prompt เดิมได้เลยนะครับ พอเป็นแนว Creative นะครับ สังเกตว่าเขาก็จะมีการเติม Mood and Tone นะครับให้ดูออกแนวในจินตนาการขึ้นมาเยอะขึ้นนิดนึงนะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นแนวพวก Photo Stock นะครับ ซึ่งอันนี้เขานิยมใช้กันนะครับ ก็เป็นเป็น Photo Stock เลยนะครับเมื่อผมเลือกเป็น Stock Photo นะครับ ลอง Generate ดูนะครับ อ่าเราก็จะได้ภาพออกแนวที่มีความสมจริงมากขึ้นนะครับ เมื่อเราได้ภาพเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกดดาวน์โหลดนะครับ ภาพนี้ไปใช้งานได้เลยนะครับ หรืออย่างใน Canva เองนะครับ เราสามารถที่จะกดปุ่ม Edit นะครับ เพื่อนำรูปนี้นะครับไปแก้ไขต่อใน Canva ได้ตามนี้นะครับ ทีนี้ผมเลยมีเทคนิคเพิ่มเติมมานำเสนอนะครับ ผมเชียร์ว่านะครับเราควรจะสร้าง prompt ใน ChatGPT ก่อนนะครับ เพราะว่า ChatGPT จะมีความฉลาด แล้วก็มีการเขียน prompt ที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แบบ เพราะฉะนั้นผมเลยเชียร์ว่าควรเข้า ChatGPT นะครับ จากนั้นเราสามารถให้ ChatGPT นะครับสร้าง prompt ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้ผมอยากได้ prompt ที่เป็นแนวมือหุ่นยนต์กำลังถือสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็กำลังใช้งาน Mood and Tone ที่ออกแนวไฮเทคหน่อยนะครับ ผมก็เลยพิมพ์ในตัว ChatGPT นะครับ ช่วยสร้าง prompt นะครับสำหรับ generate image นะครับทีนี้ตัวใน ChatGPT จะค่อนข้างฉลาดนะครับ เราสามารถพิมพ์ keyword แล้วก็ต่อกันได้เลยนะครับ เช่นผมอยากได้มือหุ่นยนต์นะครับ ผมก็เลยจะเป็นอ่า robot ผมสามารถพิมพ์บวกนะครับจากนั้นผมก็พิมพ์เลยว่าอยากได้เป็นถือสมาร์ทโฟนนะครับ ก็เป็น hand on ครับอ่าบวกสมาร์ทโฟนนะครับ แล้วผมก็อยากได้บรรยากาศที่ดูแนวออกเป็นแนวเทคโนโลยีนะครับ ก็เป็นธีมนะครับ จากนั้นเราก็พิมพ์ว่าอยากได้ผมอยากได้สักห้า prompt นะครับนะครับ เป็นภาษาอังกฤษเนาะ เพราะว่าน่าจะได้ที่สมบูรณ์กว่านะครับนะครับ จากนั้นเราก็สามารถกดสร้าง prompt ได้เลยนะครับเมื่อเราได้ prompt มาเสร็จแล้วนะครับ จะลองอ่านดูก็ได้นะครับ หรือถ้าคิดว่าโอเคอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะไฮไลท์ Copy prompt นะครับ มาใส่ในตัว Canva ได้เลยนะครับเราก็ Copy prompt นะครับ มาใส่ใน Canva ได้เลย โดยในที่นี้ผมก็เลือกสัดส่วนเดิมนะครับ เป็น สิบหกต่อเก้า นะครับแล้วก็กด generate เราก็จะได้หุ่นยนต์นะครับที่ทำการถือเครื่องสมาร์ทโฟนนะครับแล้วก็สามารถแสดงโชว์ทางหน้าจอได้ด้วยนะครับผมขอลองอีกสัก prompt หนึ่งเนาะเผื่อเป็นทางเลือกครับ อ่าโอเคได้แล้วนะครับอ่าทีนี้อย่างที่ข้อดีที่บอกไปนะครับก็คือเราสามารถที่จะดาวน์โหลดไฟล์ก็ได้นะครับหรือจะทำการ edit รูปก็ได้นะครับอ่าผมก็เลยคลิกที่ edit เมื่อเราคลิกตรง edit นะครับสังเกตนะครับตอนนี้เราจะได้ภาพที่เรา generate นะครับมาเป็นไฟล์งานเราแล้วนะครับทีนี้เวลาถ้าเกิดใครมีภาพที่เป็น AI นะครับเราสามารถแก้ไขภาพได้เหมือนกับภาพปกติได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมีส่วนไหนที่เราไม่ต้องการอยากจะปรับแต่งอยากจะปรับสีนะครับเราสามารถที่จะปรับแต่งได้เลยนะครับผมก็เลยทำการจัด composition เล็กน้อยนะครับผมอยากให้นะครับก็คือจัดวาง composition ใหม่นะครับผมก็เลยทำการปรับตัวภาพนะครับให้ไม่ชิดขอบจนเกินไปนะครับจากนั้นผมก็เลยคลิกที่ edit โดยใครใช้ Canva Pro นะครับเราสามารถใช้ Canva เพิ่มพื้นที่ภาพหรือ generate เพิ่มเติมรูปภาพได้นะครับจะอยู่ในส่วนที่เป็น edit นะครับเลือก Magic Expand ครับจากนั้นผมก็เลือกแบบเต็มภาพนะครับแล้วก็กด expand ได้เลย สังเกตนะครับเราก็จะได้ตัวภาพที่ composition สวยงามนะครับไม่ชิดขอบจนเกินไปนะครับแล้วเราก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้งานได้เลย นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ droptober นะครับเป็นเครื่องมือ generate ภาพที่ชื่อว่า dreamlab นะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำในส่วน dreamlab นะครับทีนี้ก่อนที่เราจะใช้ dreamlab นะครับเรามาทราบข้อจำกัดนิดนึงนะครับสำหรับทุกท่านที่ใช้ dreamlab นะครับตอนนี้จะใช้ได้ทั้งแบบฟรีแล้วก็แบบโปรนะครับสำหรับท่านที่เป็นแบบฟรีนะครับเราจะใช้ dreamlab ได้จำนวน ยี่สิบ ครั้งนะครับตลอดอายุการใช้งานนะครับหมายความว่าจะไม่มีเพิ่มในเดือนใหม่ๆส่วนถ้าเกิดท่านไหนที่ใช้โปรนะครับหรือเป็น Canva Team นะครับเราสามารถใช้ได้สูงสุดถึง ห้าร้อย ครั้งนะครับโดยในที่นี้เขาจะเติมให้เดือนละ ห้าร้อย หมายความว่าเราจะเจนได้เดือนละ ห้าร้อย ภาพเลยโอเคโดยถ้าเกิดทุกท่านลองเข้าไปดูได้นะครับจะอยู่ในส่วนที่เป็น Canva แล้วก็ generate with dreamlab ทีนี้สำหรับเพื่อนๆที่ถามว่าแล้วใน dreamlab นะครับเราสามารถนำรูปมาใช้เชิงพาณิชย์ได้หรือเปล่านะครับในตามรายละเอียดนะครับ Canva คืออนุญาตให้เราสามารถนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้เลยนะครับ Canva กำหนดเฉพาะจำนวนการใช้งานเฉยๆนะครับทุกท่านสามารถนำไปใช้ได้เลยสำหรับเพื่อนๆนะครับที่สนใจพัฒนาตัวเองในเกี่ยวกับการใช้คอมพิวเตอร์ด้าน Data หรือด้านออกแบบต่างๆนะครับใน Expert ก็มีคอร์สให้เลือกมากมายนะครับในส่วนของผมเองเนี่ยผมจะดูแลหลักสูตรที่เป็นตัว Canva นะครับถ้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถดูรายละเอียดนะครับผ่านเว็บไซต์ nine expert training dot com ได้เลยครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปนี้นะครับแล้วอยากให้ผมมาแนะนำรีวิวเกี่ยวกับ Canva เพิ่มเติมนะครับฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับถ้าเกิดพิมพ์ข้อมูลไหนเยอะๆผมก็จะมารีวิวทุกท่านดูเพิ่มเติมนะครับที่ขาดไม่ได้ก็กด Subscribe นะครับกดไลค์แล้วกดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับสุดท้ายนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้กับช่องทาง nine Expert ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดๆไปครับขอบคุณครับอย่าหยุดเรียนรู้